อีกหนึ่งคลิปครับ เดี๋ยววันนี้นะก็ จะมาจัดรัวๆแล้วกันครับเจ็ดคันครับก็อ่า เอฟ ซี เจ๊สายดันครับ อึ้งวันไตแจ้งวัฒนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดู step ในการทำกันนะครับว่าทุกคันทำอะไรไปบ้าง มีแต่สวยๆครับ มีแต่จบๆบอกเลยครับลำนี้ลำแรกเลยครับ ก็เป็นตัวสูงนะฮะ ตัวนี้ตัวสูงนะครับ ตัวนี้น้ากดย้ายแหนบมาหน้าสองหลังสี่ครับ เป็น ที อี สามเจ็ด นะครับทุกคนซาก้าตรงรุ่นนะฮะซาก้าซาก้าตัวนี้นะฮะมีทุกสีนะครับ ก็ ตัวนี้สังเกตทุกคนจะสังเกตว่าก้านจะโค้งนี้เหมือนซาก้าห้ารูแต่ว่าตัวนี้เป็นล้อหกรูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคเก้าครึ่งสิบครึ่งครับล้อหน้าเป็นเก้าครึ่งล้อหลังเป็นสิบครึ่งมิติของล้อหลังสิบครึ่งก็จะฉกฉกแอนแอนลักษณะนี้ครับฉกฉกแอนแอนนี่เลยสีดำด้านโคตรหล่อเลยว่ะเออลำแรกเลยนะก็นี่นะครับสไตล์ที่ถ้าอยากแหวกแปลกแนวนะฮะก็ตัวนี้เลยครับไป อีกนี่อีกหนึ่งลำครับเป็นล้อเลนโซ่ ดี วัน เอฟ ซี ครับนี่เลย ดี วัน เอฟ ซี ยางกุดไลนะฮะสองหกสองเก้าใส่ฝากระโปรงแบนน้านะทรง A ครับตัวนี้ช่ำๆเลย step ที่น้าทำไปลำนี้นะครับน่าจะเป็นหน้า สองนิ้วหลังห้านิ้วเฮ้ยหน้าสองหลังสี่ครับหน้าสองหลังสี่ลำนี้นะ อ่าถ้าเป็นหน้าสองหลังสี่ก็กำลังสวยแต่ถ้าเกิดทุกคนอยากเตี้ยก็สั่งน้าได้นะฮะเป็นห้าก็ได้ครับนี่เลยครับไปจบลอยหนึ่งลำตัวนี้ก็เป็นตัวสูงครับ ตัวสูง ย้ายแหนบหน้าสองหลังสี่ครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว ที อี สามเจ็ด สีดำด้านครับโคตรหล่อให้โทนสีดำด้านมานะเข้ากับสีดำไอ้เข้ากับสีบอลเนี่ยเออเป็นตัว ที อี สามเจ็ด งานโปรแม็กครับเทียบแท้ครับสีดำด้านฮะควบยาง เอ ดี ศูนย์ แปด สอง ห้า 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 สิบแปด สเต็ปในการทำลำนี้ หน้าสองหลังสี่โอ้ยยังยุ่นด้วย เอ ดี ครับนี่จบรอ ไปเรื่อยๆเลยครับ อีกหนึ่งลำครับก็เป็นตัวสูงครับตัวสูงลำนี้เลือกเป็นล้อตัว เก้าสิบห้า วี ครับเลนโซ่ยาง nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี นี่เลยฮะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดครับ สี่สองศูนย์ เอส ดี สองหกห้า สิบแปด ทุกคนจะดูว่าลำนี้นะโหลดแค่หน้าหนึ่งหลังสองนะฮะ หน้าหนึ่งนิ้วหลังสองนิ้วครับก็สเปคล้อ เก้าสิบห้า วี ก็เป็นห้ารูก็เป็นเก้าครึ่งสิบครึ่งนะทุกคนจะสังเกตดูว่าถ้าเป็นลูกสิบครึ่งนี่ก็คือมิติของอ่าล้อหลังก็ออฟจะลึกๆนะครับก็ตัวนี้นะฮะเก้าห้า เก้าห้า วี อ่าเป็นล้อห้ารูส่วนใน เก้าหก วี นะฮะสิ้นเดือนออกมาแล้วครับเป็นหกรูตรงรุ่นสำหรับใครที่ไม่อยากแปลงนะถ้าเป็นยิ่งเป็นตัวเตี้ยยิ่งสวยเลยครับ มาลำนี้สวยๆอีกหนึ่งลำ โอ้มีแต่ตัวสูงเยอะเลยลำนี้ก็ นี่เลยครับเป็นล้อแท้เลนโซ่ครับยาง nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี ครับสเต็ปทำหน้าสองหลังสี่ครับก็โหลดย้ายแหนบสเปคล้อก็เก้าครึ่งสิบครึ่งครับห้ารูใส่อะแดปเตอร์แปลงยางสี่สองศูนย์ เอส ดี หล่อๆใครที่ออกรถกับเจ๊นะมึงได้แต่ของดีอ่ะ เออเจ๊คือเอาพูดง่ายๆว่าหล่อเลือกได้นี่นะก็เป็นหน้าสองหลังสี่ครับไป อีกหนึ่งลำอีกหนึ่งลำครับ สายตู้ทึบหรือสายคอกซิ่งครับลำนี้แปลงหน้ามิวเอ็กครับ โคตรหล่อเลยสงสัยตามตามคลิปเจ๊มาอีกคลิปหนึ่งแน่นอนตัวนี้ แปลงหน้ามิวเอ็กใส่ฝากระโปรงแบนน้านะครับแล้วก็ชุดช่วงล่างนะฮะ ลำนี้เป็นเลือกล้อดำนะครับเป็นตัว เอส เอส อาร์ ครับแปดนิ้วครึ่งครับแปลงดุมหน้าใส่ยางสอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปดโคตรเฟี้ยวสอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปดแล้วนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับ เป็นล้อบรรทุกนะฮะเพลาลอยครับบอกได้เลยเพลาลอยนี่เลย สเต็ปแบบนี้เจ๊ก็มีโปรให้นะแบบนี้เลยแล้วก็เซ็ตช่วงล่างแล้วก็โหลดครับคือแปลกนะฮะรถรถอ่าสายบรรทุกนะครับใส่เตี้ยขนาดนี้แม่งบรรทุกสี่ตันห้าตันไม่ไม่มีติดและขับนิ่มด้วย โคตรเจ๋งเลยอ่ะก็ อ่าโซนพวกนี้ทำก็มีหลายสำนักหลายค่ายนะหรือว่าจะมาให้น้าหรือว่าจะซื้อที่เจ๊ก็ได้นะครับสเต็ปแบบนี้ทุกคนจะดูตู้ทึบนะรถแบบนี้นะครับบอกได้เลยเอาไปทำกินได้เลยนี่ครับก็ แปลงหน้ามิว แบบนี้ ทุกอย่างแบบนี้หมดเห็นเจ๊เขาจัดโปรอยู่แสนสองเองนะ เออถูกอ่ะแล้วเป็นเครื่องสามพันด้วยเทาลัมโบอ่ะ แสนสองได้แบบนี้เลยนะใครอยากได้ก็ทักไปที่เพจเจ๊สายดันฮะอีสุอึ้งงุนไต่แจ้งวัฒนะนี่ครับเจ๊บอก อ่าวันนี้รีบกลับครับก็ให้น้ามารีวิวหน่อยครับก็มีจัดโปรนะหนึ่งแสนสองหมื่นพร้อมออกรถได้แบบนี้เลย เอาไปทำกินได้เลยนี่เลยครับได้แปลงหน้ามิวด้วยนะครับทุกคน ได้แปลงหน้ามิวด้วยนะครับนี่เลยเจ๊สายดัน มาอีกหนึ่งลำครับ อ่าอีกหนึ่งลำก็เป็นตัว ที อี สามเจ็ด ครับตัวนี้ตัวออฟศูนย์หยอดแดงนะครับสเต็ปที่น้าทำไปลำนี้ก็เป็นโหลดหน้าหนึ่งหลังสองครับนี่เลยหน้าหนึ่งนิ้วหลังสองนิ้วทุกคนจะดูว่า สอง หก ห้า หก สิบ แปดเราก็จะทำได้ประมาณนี้นะครับนี่เลยประมาณนี้เลยแต่ถ้าทำสองสี่ก็ใส่ยางสองห้าห้าสิบแปดแล้วแต่คุณชอบนะฮะแต่ถ้าเกิดคนว่าเฮ้ยแม่งไม่อยากไม่อยากเตี้ยมากไม่อยากอะไรมากก็ใส่สอง หก ห้า หก สิบ แปดแล้วก็ fitment โหลดในการย้ายลงมาก็ดูดีครับดูทรงได้เลยครับนี่เลย ก็จะไม่เตี้ยไปครับถ้าทุกคนกลัวเตี้ยไปนะใส่ยางหกสิบแล้วก็โหลดก็ได้ครับหรือถ้าชอบเตี้ยหน่อยก็ อ่าหน้าสองหลังสี่เหมือนสไตล์แบบพวกนี้ครับที่นะรีวิวมาเมื่อกี้นะก็ อ่าอยู่อยู่ที่เราชอบนะครับก็จริงๆแล้วสเต็ปพวกนี้ที่น้าทำไปหน้าสองหลังสี่บางทีเราอาจจะ อ่าเติมก็คือเป็นหน้าสามหลังห้าก็ขยับได้ง่ายครับนี่เลยครับก็พร้อมปิดท้ายแบนนะหล่อๆทุกคนจะสังเกตได้ว่า อ่าทุกคันที่มานะฮะน้าก็ จะติดสติกเกอร์ให้ทุกคันนะครับก็เป็น KM ก็จะรู้ว่าเออแม่งเยอะแยะมากมายแล้วครับสำนักนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับจบ เจ็ดลำใช่ไหม
ครับผม
อ่าเจ็ดลำเบาๆครับโคตรหล่อหล่อมากเลยนี่ฮะทุกคันนี่เลย โอ้สีสีบอลจริงๆมันก็สวยนะ
สวยครับผม
อ่าวันนี้สีบอลมาอีกคันหนึ่งสองสามสี่สี่คันน่ะ สี่คันเออสี่คันเลยเออนี่ครับก็ สีบอลนะฮะคือเอาน้าเรียกเป็นสีบอลแล้วกันคือโทนนี้ครับน้าว่าล้อดำก็มาฮะกระแสล้อดำก็มานี่เลยครับก็ จบรอ เจ็ดลำเบาๆครับขอบคุณเจ๊สายดันด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี เจด้วยนะครับก็ ทุกคันก็จะมาจัดที่นะจบจบมาเลยใครอยากได้โปรแบบนี้หรือจะเอามาแต่งเองอะไรเองก็ได้ปุ๊บอ่าเจ๊ก็มีรถเยอะครับก็ทักไปที่อ่าเจ๊สายดันนะครับนี่เลย เจ๊บุ้ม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  ยู เอ็น ที อึ้งวันไต่แจ้งวนะครับทุกคนน่าจะรู้จักดีเพราะแกจะมาทำกันนะอยู่ประจำนะครับก็จบหล่อด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ เจ็ดลำเบาๆ